สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับภูผานะครับผมก็มีลูกค้านะผมคอมเมนต์มานะครับผมแล้วก็มีโทรมาสอบถามค่อนข้างที่เยอะนะครับผมระหว่างรุ่น L นะครับผม 5018 SP กับ MU 4902 ตัวไหนดีกว่ากันนะครับผมเดี๋ยวภูผาพาไปดู แล้วก็ให้คำตอบกับลูกค้านะครับผม ถ้าให้บอกว่ารุ่นไหนดีที่สุดนะครับผมภูผาก็พูดตามตรงเลยว่าบอกไม่ได้หรอกครับผมแต่ว่าสามารถแนะนำได้นะครับผมว่า รถรุ่นไหนจะเหมาะกับลูกค้านะครับผมอย่างเช่นลูกค้าเคสนี้นะครับผมมาจองกับภูผา นะครับ คุณนิตยานะครับหลักๆนะครับผมMU 49นะครับน้ำหนักตัวค่อนข้างที่จะเยอะ นะครับผมสามารถทำนาได้ไหมก็เป็นนาแห้ง นะครับผมเฉพาะนาแห้งเท่านั้นนะครับผม แล้วก็จะเป็นงานไร่อ้อยหลักๆนะครับผมไร่อ้อยไร่มัน นะครับผมสามารถทำได้นะครับตัวนี้ก็เหมาะสมเลยนะครับ ตัวนี้ก็พูดง่ายว่าเหมาะสำหรับนะครับผมงานไร่เนี่ย 70% เลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นไร่อ้อยไร่มันไร่ข้าวโพดนะครับผมงานไร่ทุกอย่างทำได้นะครับไปดันดินก็ได้นะครับตัวนี้ใหญ่เลยนะครับ ก็ สามารถดาวเริ่มต้นได้อยู่ที่ 20,000 บาทนะครับหลักๆนะครับผมแนะนำเลยก็จะเป็นนะครับผมงานไร่ 70% งานนาประมาณ 30% นะครับผมแต่ว่าเฉพาะนาแห้งเท่านั้นนะครับส่วน L5018 นะครับผมจะเป็นรถที่พูดง่ายว่าสารพัดประโยชน์ ทำได้หลากหลายนะครับเนาะตัวนี้ นะครับจะเป็นลงนาก็ได้นะครับผมนาปังก็ได้นะครับงานไร่ก็ได้เหมือนกัน นะครับผม ไม่ว่าจะเป็นไร่อ้อยไร่มัน นะครับก็พอดีพอเหมาะนะครับแต่ว่า ทำก็จะเป็นลูกค้าทำหลากหลายนะครับผมหลากหลายจะเหมาะกับตัว L50 ไม่ว่าจะทำนาปีนาปังนะครับผมไร่อ้อยก็มีบ้างประมาณนี้นะครับผมไร่มันนะครับตัวนี้ก็ดาวอยู่ที่ 5,000 บาทนะครับ เอกสารก็ไม่ยุ่งยากนะครับผมใช้บัตรกับทะเบียนบ้านคนซื้อแล้วก็คนค้ำ1คนนะครับแต่ว่าราคาแตกต่างกันไหมนะครับ MU 49 จะแพงกว่านะครับผมประมาณแสนกว่าบาทนะครับส่วน L50 ก็ นะครับผมถ้าให้ดูขนาดก็จะเล็กกว่าอยู่นะครับผมเห็นไหมครับความสูงของหลังคา นะครับขนาดใบดันนะครับผมก็ รุ่น MU จะเป็นโครงสร้างของรุ่น M นะครับอันนี้ก็จะเป็นใหญ่สุดของรุ่น L นะครับ บัตรทะเบียนบ้านคนซื้อแล้วก็คนค้ำ1คนคนซื้ออายุไม่เกิน70ปีส่วนคนค้ำนะครับ ไม่เกิน65ปี นะครับผมอยู่คนละบ้านเลขที่ไม่ใช่สามีภรรยากันสามารถค้ำกันได้ นะครับสรุปแล้วนะครับรุ่นไหนดีที่สุดก็ แนะนำเป็นว่ารุ่นไหนเหมาะกับลูกค้าจะดีกว่านะครับผมต้องดูว่าหลักๆ ลูกค้าทำแบบไหนนะครับผมอย่างเช่นคุณนิตยานะครับผมหลักๆเอาไปทำไร่นะครับผมไม่ทำนาแล้วมี L36 นะครับเนี่ยเอามา turn นะครับเพราะว่า 36 ก็ลูกค้าบอกว่าทำแต่นานะครับแต่หลักๆเป็นงานอ้อยงานมันนะครับก็เลยตัดสินใจเปลี่ยนมาเป็น MU 49 ก็เหมาะสมเลยนะครับโอเคนะครับผมถ้าว่าใครสนใจอยากจะออกรถก็สามารถติดต่อภูผาได้นะครับผมที่เบอร์ 061-018-0354 เดี๋ยวจะขึ้นเบอร์โทรไว้ให้นะครับก็ถ้าว่าสงสัยอะไรก็คอมเมนต์สอบถามกันได้ อยากให้ภูผารีวิวรถรุ่นไหนต่อไปก็ติดต่อกันมาได้นะครับผม สามารถเข้ามาดูรถจองรถได้ที่คูโบต้าบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีเส้นผ่านไปคำชะโนดนะครับแต่ก่อนจะเข้ามาก็โทรนัดเซลล์ภูผาก่อนสักหน่อยนะครับผมจะได้โปรโมชั่นดีๆเด็ดๆนะครับMU 49 ดาว 20,000 ตัวนี้ดาว 5,000 นะครับผมสนใจรถรุ่นไหนก็ติดต่อภูผามาได้ถ้าว่าถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้กับช่องคูโบต้าบันดุง แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมเซลล์ภูผาสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย